เอาไปฟังพี่ไพศาลบ้างพี่ไพศาลคิดยังไงครับ
คุณศักดิ์ชัยก็พูดแปลก
<laughs> กับครม.ลุงตู่สองทับสองเนี่ยไปไปมามาเนี่ยจะจะเล่นท่ายากแล้วนะเหมือนจะง่ายแต่มันชักจะยากแล้วครับพี่ไพศาล
อืม
เห็นด้วยครับเห็นด้วยดูแล้ว
ครับ
อืม
ทำท่าว่าจะจะเริ่มมี
อือฮะ
ปัญหา
อืม
อยู่พอสมควร
อืม
ครับ
ผมดูดูในขณะนี้ปัญหาใหญ่ก็คือว่า ไอ้คนที่อยากได้เนี่ยเขาไม่มานะฮะ
ครับ
อืม
ไอ้คนที่เสนอมาเนี่ยลุงตู่ไม่ค่อยอยากจะได้
อืม
ครับอืม
อ่าโดยเฉพาะไอ้ที่เสนอมาจากโควต้าพรรคนะฮะ
ครับ
เพราะว่าไอ้ที่เสนอมาจากโควต้าพรรคเนี่ยสังเกตไหมฮะ
เออ ครับ
คือปกติเนี่ย เรา ตัดเสื้อตามสัดส่วนคนถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ครับ
อ่าเอาตัวคนมาแล้วก็วัด
วัดตัว
วัดเสื้อวัดตรงวัดตัว
อ่าฮะ ครับ
เอ่ออันนี้ต้องตัดคนให้เหมาะกับเสื้อฮะ
อ่า
คิดดูฮะ
โอ้
เอาเอาเสี่ยเฮง
ลดน้ำหนักกันบักโกรกเลยพี่ไพศาลเท่า
อ่าฮะ
เอาเสี่ยเฮงไม่ต้องหาหาเสื้ออื่นให้ไง
กับโอ
ครับ
โอ้ยหุ่นอย่างหุ่นอย่างเสี่ยเฮงเนี่ยคุณสุชาติชมกลิ่น
้
ครับ
ฮะ
จะไปนั่งกระทรวงอวที่ว่างไหวไหมล่ะ
อืม
อ่าเนี่ยเป็นที่มาไงที่ทำให้ต้องไปเจรจากับลุงกำนันขอเอา
ครับ
อืม
แรงงานไปเป็นจับกลางหนึ่ง
เออฮะ ครับเออ
ฮะ
เอ่อแล้วอาจารย์อเนกเนี่ยถึงจะไปอยู่อว
ฮะ
ครับอืม
ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็คือว่าพูดได้ง่ายว่า นะก็เอาตัดคนให้มันไปเข้ากับเสื้อ
อืม อืม
ครับเออ
ไม่ใช่ตัดเสื้อให้มันเหมาะกับคน
ครับ
เพราะไม่เช่นนั้นเอาต้องดูดิครับตำแหน่งที่มันว่างเนี่ยมันตำแหน่งอะไรเราก็
อ่า
ฮะ
ต้องหาคนที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมให้เขาไปอยู่อยู่นั้นใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ครับ
เอออาจารย์อเนกเนี่ยโอเคพรรคเขาพิจารณาแล้วก็ว่าไป
อ่าฮะ อ่า
อืม
ไปไปยื้อเขาแต่อวเนี่ยคุณก็หาคนที่เหมาะสมสิ
ครับ
อืม
เออ
ไม่มีคุณสุชาติชมกลิ่นไม่มีเอ่อเสี่ยแฮงเสียเฮงเนี่ย
ครับ
เอ่อ ก็ต้องหาคนอื่นที่เหมาะสม
อืม
ครับอืม
อาจารย์แหม่มเนี่ยเขาก็เป็นศาสตราจารย์ให้เขาไปเป็นดิ
อ่าฮะ
อืม
ครับ
เออแสดงว่าในพรรคเขาก็ไม่ยอมมั้ง
เออ
อืม
เขาก็ส่งชื่อมาเขาจะเอาอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
อืม
อันนี้มันคือปัญหาอย่างเงี้ยแหละครับก็คือ
ครับ
ไอ้ที่ส่งมาเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยไม่ค่อย happy อ่ะดูดูแล้ว
ครับอืม
หาตำแหน่งเหมาะสมก็ยุ่งยากมาก
ครับ
ส่วนไอ้ที่ไปติดต่อทาบทามเขาตอนนี้เขาก็จะเริ่ม
อืม ใช่
งอแงแล้ว
อืม
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาก็เห็นแล้วว่าโอ้โหข้างหน้านี่เขาแบกรับ
อืม
คล้ายๆเขาต้องแบกหม้อดำมาฮะ
ครับ
คือ
เนี่ยตอนเนี้ย
ทำทำ ทำทำพอให้มันประเทศไทยรอดไปได้ฝ่าวิกฤตไปได้เนี่ยก็เสมอตัว
ครับ
ครับ
โอ้โหถ้าไม่รอดนี่
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาต้องมาไลน์บอกกันไหมผมไม่รู้จะพูด
<laughs> ผม
โอ้ผมเห็น
ผมไม่รู้จะบอกยังไง
เออผมไม่รู้จะบอกยังไงอะไรเงี้ยนะเหมือนกับที่เหมือนกับที่อ่าโดนมาแล้วสองคนนี่
ครับ ไม่ ส่งไลน์ไปหาดรสมคิด
คุณชายปรีดีเอาก่อนหน้านั้นคุณชายปรีดีธรก็โดนไปแล้วไง
ฮะ
ครับอืม
แล้วนี่ก็มาอาจารย์สมคิดนะ
อ่าฮะ
เออแล้วมันสองรอบแล้วแล้วคุณเอาผมไปนั่งทำงานแล้วมันเกิดมันไม่เป็นไปตามที่
ครับ อืม
คาดหวังกันเนี้ยนะฮะแล้วก็
ครับ
ผมเสียอนาคตนะ
อืม
ครับ
ผมมีอนาคตทำงานภาคเอกชนมา
อ่าฮะ
มีเกียรติภูมิมีคนเขาให้ความ
อืม
อืม
เชื่อถืออะไรต่างๆแล้วผมว่าพังกับการเมืองเนี่ย
ครับ
ผมว่าผมนอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
ครับ
เอออ่าฮะ
ยิ่งถ้าผมเป็นคนกลัวเมียเนี่ยเมียบอกไม่ให้มาเนี่ยผมไม่มาเลย
ครับ
อืม
อ่าเผลอๆนะบางคนนะกลัวเมียนะ
อ่าฮะ ครับ
เมียบอกโอ้พี่จะไปเลิกเลยไม่เอาเลยเปลี่ยน
อืม
อืม
อ่าฮะ
ใจ
ครับ
อ่าแบบนี้ผมทราบว่ามีบางท่านก็เป็นเพราะว่าเมียบอกนะ
เออ
เอ่อเมียบอกว่าอย่าอย่าอย่าไปยุ่งเลยอ่า
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะก็เลยเปลี่ยนใจ
อืม อืมเออเรื่อง
อ่าเดี๋ยวรอ
เรื่องเรื่องเมียบอกเนี่ยผมผมมีมีเอ่อข้อมูลสมัยท่านรัฐบาลนายกอนันต์นะพี่ไพศาล
อย่างน้อยๆ
มีมีผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยซึ่งก็เป็นเป็น ซี อี โอ ของบริษัทข้ามชาติแล้วก็สนิทคุ้นเคยกับท่านนายกอนันต์เนี่ย พอช่วงเวลาคาบลูกคาบดอกในการจัดตั้งรัฐบาลนะ
ฮะ
ภรรยาของผู้ใหญ่ท่านเนี้ยซึ่งซึ่งผมคุ้นเคยกับท่านเนี่ยแล้วตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ท่านพาสามีออกนอกประเทศเลยรอให้ตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วค่อยกลับบ้าน <laughs> เรียกว่า
เออ เอานี่เล่า
จังหวะนี้ออกไปก่อนเลย
อืม
กลัวว่าสามีจะใจอ่อนตกปากรับคำเพราะฉะนั้นเมียหิ้วออกนอกประเทศเลย
อืม
ครับ
<laughs> ครับ
เอาเล่าเรื่องหนึ่งเรื่องจริงเลย
ครับ
รัฐมนตรีในในยุคคสชเนี่ย
อ่าฮะ
ทราบเนี่ยมีท่านหนึ่ง
ครับ
ฝีไม้ลายมือโอ้การยอมรับในงานของท่านนี่ ทุกคนยกนิ้วให้เลย
ครับ
ปรากฏว่าท่านไม่ไปต่อ
อ่า
อืม
พอหมดยุคคสชแล้วพรรค เข้าสู่เลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลใหม่ท่านไม่ไปต่อไม่ไปต่อตัดสินใจตั้งแต่ตอนเขาตั้งพรรคแล้วว่าผม
ครับ
อืม
ไม่ไปด้วย
อ่าฮะ
ตอนเขาตั้งพรรคพลังประชารัฐแล้วบอกผมไม่ไปด้วย
เออ
อืม
อ่า
ครับ
อ่าดรอุตมะคุณสนธิรักษ์อะไรก็ไปแต่ท่านนี้ไม่ไป
เออ
เขาบอกว่าเสียงสำคัญเลยนี่คือภรรยา
ครับ
ภรรยาบอกพอแล้วไม่เอาแล้วพอ
อ่าฮะ
อืม
เอ่อเนี่ยมีคนเล่าผมฟัง
ครับ เออ
นะซึ่งผมเชื่อเพราะว่าคนที่เล่าผมนี่เขาบอกเขาใกล้ชิด
ครับ เออ
ผมเชื่ออืม
อืม
ครับ
ครับ
เออเดี๋ยวก็กลับมาที่ลุงตู่สองทับสองเนี่ยชักจะตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอนเนี้ยยังยังว่างอยู่เลยนะ
ครับ
เออเพราะชื่อคุณปรีดีเนี่ยก็ดูเหมือนจะเลือนๆแล้วชื่อคุณบุญทักษ์ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้ถูกพูดถึงนะก็เลยไม่รู้เฮ้ยตกลงยังไงแล้วยิ่งมาสมสำทับเข้ากับคำพูดของนายกเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาบอกว่าเอาก็มามาลองทำงานกันก่อนสักหกเดือนปีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวปรับใหม่ก็ได้นี่
อืม
คนที่เขาออกจากแบงก์มารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเขากลับแบงก์ไม่ได้นะ
เขาเสียโอกาส
เออเขาต้องเว้นวรรคสองปีนะกลับไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์หลักทรัพย์ไม่ได้เลย
นะ ไม่ได้
เออผมว่าบางทีเนี่ยไปวรรคทองของนายกรัฐมนตรีตรงนี้ทำให้ทุกคนต้องเฮ้ยผงะเฮ้ยยังไงวะ
คือต้อง ต้องบอกว่า คิดนายกคิดง่ายไปใช่หลุดคำนี้ออกมาคิดง่าย
ครับ อ่าฮะ ครับ
แล้วเป็นการ ถมน้ำลายขึ้นฟ้าแล้วมันหล่นรถหน้าตัวเองไง
อืม ครับ
นี่คือการบริหารประเทศชาติบริหาร
เออ
ปากท้องประชาชน
ใช่
ไม่ใช่บริษัทอุตสาหกรรมหรือหน่วยงาน
เออ
ของรัฐที่จะบอกหกเดือนแล้ว มาทดลองงานหกเดือนเหรอ
พ้น เออแล้วพ้นโปรแล้วค่อยว่ากัน
ประเทศนี้จะเอากันแบบนี้เหรอ
เออแล้วยิ่งตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานมากอ่ะ
คือถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องไปหายุ่งยากหรอกถ้าบอกนายกบอกไม่ได้หกเดือนก็เปลี่ยนไป
เออ ครับ อืมครับ
เอาผมกับคุณศักดิ์ชัยไปก็ได้ผมขอกินเงินเดือนหกเดือน
ไม่เอาไม่ ขออภัยไม่ไม่บังอาจ
ใช่ไหม
ครับ
คือคือเปรียบเปรยเปรียบเทียบอ่ะ
เออ เออครับ
คือประชดอ่ะ
เออ
ถ้าคิดกันแบบนี้เอาใครมาก็ได้หกเดือนแล้วก็
ครับ
เฮ้ยถ้าทำไม่ได้ก็ออก
อืม
แล้วมันมีคนที่คิดมักง่ายแบบนี้จริงๆนะคือมันก็ไม่ได้สนใจนี่หกเดือนเนี่ย
อ่าฮะ เออ
จะไม่กินเงินเดือน
ครับโอ้ยเป็นรัฐมนตรีเลยนะเออมีรถนำไปไหนไปไหนโอ้
แล้ว เอาเป็นรัฐมนตรี เออ
โห
คือผมคิดว่า
แล้วรัฐมนตรีคลังนี่เท่นะเซ็นชื่อบนแบงก์อีกด้วยนะโอ้โหหกเดือนนี่เซ็นไปหลายตังค์เลยนะ
เออ คือ วุฒิภาวะผู้นำเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
มันต้องคิดเยอะ
อ่าฮะ
อย่าเอาแต่ตึงตังนะ
อ่าฮะ
จะพูดอะไรต้องคิดว่าคำพูดเป็นนายอ่ะ
ครับ
แล้วคุณเป็นผู้นำประเทศอ่ะ
อืม ครับ
พูดอะไรออกมามันถูกนำไปขยายความได้ตลอดอ่ะ
อืม ใช่
ใช่ไหมขนาดในส่วนของแกนนำการชุมนุมนี่
ใช่ อือฮึ
เดี๋ยวนี้โลกโซโลกโซเชียลมันไวนี่พูดอะไรออกมาเจอย้อนปั๊บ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 เลย
ครับ อ่าใช่ใช่
แล้วผมคิดว่า
ครับ
ไอ้คำเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้
เออ ครับ คือตอนเนี้ย โผที่ที่คุยกันณขณะเนี้ยที่ที่ที่ค่อนข้างจะจะตรงกันเนี่ยนะครับก็คือว่าอ่ะ เว้นวรรคตำแหน่งรัฐมนตรีคลังเนี่ยยังไม่ยังไม่ยังไม่มีตัวตนที่ที่ชัดเจนแต่ว่าคุณสุชาติชมกลิ่นอย่างที่พี่ไพศาลบอกว่าอ่ะก็ก็น่าจะน่าจะมาอยู่ที่จับกลางหนึ่งนะครับเพราะว่าลุงลุงสองลุงแต่ละแก๊ปคุยกันแชร์แลกเปลี่ยนเก้าอี้กันแล้วก็เสียเสียแฮงค์นะครับเสียแฮงค์เนี่ยก็จะไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแทนคุณเทวันที่ที่ลาออกไป
ครับ อ่ะ ยัง ยังดีอ่ะยังไม่ไปขอกระทรวงพัฒนาความมั่นก็
อ่า ครับ
ไม่ไปขอกระทรวง เอ่ออะไรนะกระทรวง
<laughs> พัฒนาสังคมเหรอ
พัฒนาสังคมมาให้เสี่ยแฮงยังดียังดี
อ่าฮะ อ๋อนั่นของประชาธิปัตย์เขา
อ่าก็ก็ยังดีผมถึงบอกไงไม่ไปขอมาให้เสี่ยแฮงอ่ะ
ครับ อ่าฮะ แล้วก็อาจารย์แหม่มที่พี่ไพศาลพูดถึงเนี่ยดรนฤมล ก็น่าจะไปลงลงตัวอยู่ที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง เอ่อแรงงานนะครับ
ทำไมไม่ก็
เออ
ก็ไหนๆก็หมายมั่นปั้นมือจะมาดูเศรษฐกิจแล้ว
อืม
แต่ว่าฝันสลายกันซะก่อนเนี่ยเพราะเพราะหงายไพ่ไว้ไปหน่อยก็ทำไมไม่เป็นรัฐมนตรีช่วยที่อยู่กระทรวงเศรษฐกิจซะเลย
ครับ อืม เออ
เทิร์นโปรเลย
ครับก็มีคุณสันติพร้อมพัฒน์ปักหมุดอยู่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอยู่แล้วไงผมไม่อยากพูดถึงว่าช่วยคลังช่วยคลังเลย <laughs>